พี่มีครีมแนะนำไหมครับ เรามีครีมหนึ่งตัวมาแนะนำค่ะ เป็นครีมซอง นี่เลย Am Herb กระชายขาวไวท์เทนนิ่ง ครีม ใช้ดีมาก ต้องบอกต่อจริงๆ ค่ะ ส่วนตัวมิ้นจะชอบซื้อครีมเป็นครีมซองนะคะ เพราะว่าพกพาง่าย พกพาสะดวกค่ะ มิ้นรู้สึกว่าตัวนี้นะคะเหมาะกับผิวมิ้นมากเลยค่ะ เพราะว่ามิ้นอะเป็นคนผิวแพ้ง่าย แต่ว่าใช้ตัวนี้นะคะ อ่อนโยนต่อผิวสุดๆ เลย
ค่ะ มินใช้แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ารูขุมขนกระชับขึ้น หน้าเนียน เวลาแต่งหน้านี่คือเมคอัพติดทนดีมากๆ เลยค่ะ ประหยัดค่าเมคอัพมาก เขาช่วยลดความหมองคล้ำของผิว เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ เนื้อครีมซึมไว รอยดำก็ดูจางลง แถมหน้าอิ่มฟูมากเลยค่ะ แล้วแถมยังช่วยลบเลือนริ้วรอย ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวด้วยนะคะ ถ้าใครอยากสัมผัสผิวไบรท์ใสเนียนแบบมิ้น ต้องรีบไปหาซื้อกันได้แล้วนะคะ Am Herb ต้องมีติดบ้านค่ะทุกคน